อันนี้ก็ถ่ายลงดูที่แม่อีทมานะ
บ่แม่นหม้องนี้อันนั้นเขาไปซีเกมตัว
นี่ไปถ่ายรูปมึงโอ้ยเท่าเลี้ยว
เอาเลี้ยวซ้าย
แม่น
ดีนั่น ไอ้บด จอดรถ
โอ้หนาแต่ละไอ้ดำมันขีทานไฟ
อยู่อั่นบ้านสวนริมมูลครับ
แซ่บมากเลย
บรรยากาศดี
โอ้หมูอยู่ธรรมดาได้โลเลย
น้องพ่อคนบ้านเดียวกันนู่น
นี่
ไป
อันนี้10 บาทนั่น
มานี่ตรงเขา ไป
เอาจ่องบ่
ซื้อตั๋วเขาไว้หน่อยนี่
ยังตัวไม่เห็นใครบ่ดิ
แต่ถือไว้คนละอันมา
ถือ
ให้มึง
ภารกิจ
นะคลิปความทรงจำคนนี่
บ้านริมมูลครับมานี่ เอา
บรรยากาศดีครับมึง
ต้นบกม่วง
บ้านสวนเป็นสวน ต้นมะม่วง งามครับ
แล้วมันผีป่ะ
เนาะผัก
ถ่ายรูปก่อนเด้อครับก่อนเข้าไป
ไป
อีกมันก็งามอยู่ตัวนั้นนี่
ถ่าย
แต่ว่าบรรยากาศมา อันนี้มันแดดร้อนโพดเนาะ ไปครับ
แกออกมาทอนเหยียบได้นอนละ
อีเสียเพลงอย่าไปลองไปรีวิวเข้าคุณ
เนี่ยพี่น้องมาเด้อใครอยากมา
เอา
ต้นนี้ยังบ่ครับงามบ่
ต้นยังบัวถามเขาเบิ่ง บ่ฮู้เอื้อนว่ะอินทผลัมบ่แม่น กำลังปลูกครับ เอา ถ่ายบ่นี่เข้าไป เอาถ่ายกูแหน่จักรูป เยอะ
กล้องยังดีเลยนี่
งามแต่หญ้าแต่ว่าคนบ่ได้
โอ้อย่างงามเลยว่ะกล้อง
ไผ
เอาถ่ายพี่
กังหันกังหัน
กล้องสดงั้น
อันนี้บ้านสวนริมมูลบ่ อยู่ไหนโก้นี่
บ้านสวนริมมูล
อยู่ทางไหน บอกเขาเบิ่ง
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
มาได้มาได้
มาเที่ยวได้ครับ
เออ
เอาไว้จะดอนเนี่ย หมุนก่อน
มีตกใส่ดินั่น
ใช่นะ
รูปเดียวนั่นแหละ
ไม่เอานี่
กรอบรูปกรอบรูป
เออกรอบรูปไป
ไปไม่ทุกหมองใช่มันคุ้มเลยพี่
ปวดเยี่ยวเหรอ ครับก็ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อครับ
ครับ บอกกันไหม
พวกกันมายังเร็วเท้
โอ้ก็มาถึงตอน
อิหยังเลยนี่ ห้องค้างใครนี่ ห้องถ่ายรูปครับงาม เป็นตามานั่งกับผู้สาวเด้นี่
นี่เนาะโอ้ยสมอง บ่ได้การเลย
อืม
บ้านสวนริมมูล
ไปไหนพี่น้องโอ้โห ใช่ครับก็ต้องใช้ ไปสั่งอาหารเครื่องดื่มดี ใช่ครับ
เอา
ผมมาย้ำเขากำลังมัน
ไป พุ่นบันไดอิหยังพุ่น
ออกมาเจ็บเบาเก็บได้เข้าโรงพยาบาล
มันจะเฟี้ยงมาเลยนะนี่
อย่างเด็ดเลย
คุณไม่ไป
เรื่องจะไหนจะอยู่ไหว
ไป
เออไหว
คือไปนั่งก่อนวะ เนาะ
นั่งไหนพุ่นเว้ยพุ่นนี่
ไปนั่งไหนคนไหล
นี่กระท่อมมัน
จะต้มทำใจบาดตรงนั้นนะ
เออไปเถอะ
ค่าเข้า40 บาทพุ่นตัว
เออ
เป็นทรงบอดีเลยเนาะ
ไปนำไป
ลงลง เศร้าเศร้า โอ้ย
เขากำลังเฮ็ด อี
มาประเดิมเลยวะ
เขากำลังเฮ็ด
นะ
นี่อย่างนี้นั่งงู
เขาบอกเลยล่ะ
นั่งลงเขาบอกจะเขียนให้ห้ามนั่งนี่ล่ะ
บ่ไปนั่งไปนั่ง
เหนียวนี่
นี่ตำรวจหวะหวะกูท่านไปตัดหัวเกียนกันเลย
เอาอิหยังนี่ สะพาน บอกรักโอ้ สะพานบอกรัก
มาจะมี
อายุ
มีหัน เกียนเบียร์ด่าเจ้า
อันนี้เฮ็ดนา
ถึงหน้าจวนนี่ครับ
เกี่ยวข้าว อันริมมูลอันพุ่นก็เป็นมูล อี อิหยังล่ะ
ไปทำไงี
ม งูหลามพี่น้อง มาแต่ทางไหนล่ะ
เอาไทยกูเนี่ยเดี๋ยวเอาลงก่อน วันนี้มาจับงูครับจับงู
ไปเบิ่งงู งูหลามบ่ บ่เฮ็ดหยังคนละหวะนั่น งับคอเลย
โอ้ยพี่
งูหลาม จับคอเลย ไปทั่ว ลงไป
เอาไปต้มกิน
โอ้ต้มจะในงูหลาม ผมปล่อยลงมูล
ซื้อแมคโครเหรอนี่
เขานี่บ่ได้เด้นี่ เขาเฟี้ยงนี่จับคอเลย กำคอ มูลครับทางบน มูลสตึก จับงูทั่ว จับได้บ่ เป็นตาจับได้บ่ลงมาจับใส่เขา ใช่ล่ะ
ดีนั่น
บ่เห็นหยังคนดอกงูหลาม ไปไป เดี๋ยว ฮ้อนแดด ไป อิหยัง
เป่าของหลัง
บ่ มันย้อนเสียงเลยเฮ้ย จับได้แล้วครับ มูลสตึกครับ หอคอยหลัก ถ่ายรูป
โอ้นี่แม่
ริมมูล
ไทยเอียงวิดีโอกันเนี่ย